นี่ครับ พามาดูครับ ฝนมา ฝนมานะครับ ไอ้ที่จิ้มไว้ก็โผล่เลยครับ ดูครับ เยอะเลยครับ อันนี้มาสี่เลยครับ มาสี่ต้นเลย แห้งมาก <laughs> แห้งแล้งมาก แต่เขาอยากจะมาครับ ดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ครับ 15 ต้นครับ จุดนี้ 15 ต้น นี่ครับ เดี๋ยวรอฝนสักประมาณพฤษภา จะเยอะกว่านี้ นี่ครับต้นหนึ่ง อันนี้เริ่มใบแท้มาแล้ว เดี๋ยวพามาดู นี่ครับอีกต้นหนึ่ง กำลังมาเลยครับ ปันปันมาดู ต้นอะไรเนี่ย
ไม่รู้
นี่แหละเล็บครุฑอ่ะ กำลังมาเลย มาดู มาดูทางนี้ เยอะเลย นี่ใช่หมดเลยนี่ ตรงนี้เป็นที่เดิมนะครับ ที่เดิมที่เคยปลูกเอาไว้ เอ้ย มาเยอะเลย เดี๋ยว ถ้าเจออีกเดี๋ยวจะพาดู บรรยากาศสวนนะครับ บรรยากาศสวนตอนค่ำๆ น้องปันพาไปดูต้นที่มันโตๆแล้วนะ ทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้
ไหนไหน
นู่นไง เดี๋ยวน้องปันปันจะพาไปดูต้นที่ลูกเขาดกมากๆเลยนะครับ ลูกดกมาก นี่ครับ ดูครับ นี่คือลูกของเขาครับ ดกมากๆเลย บรรยากาศกำลังพลบค่ำนะครับ กำลังพลบค่ำเลย ดูดอกครับ ดูดอกครับ ทีนี้ดูเมล็ดเขาครับ ดูลูกเขาครับ ดกมากครับ อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับ เขาเป็นหกจุด สวยมากครับ สวยมาก นี่คือต้นที่เขาโตเต็มที่นะครับ กำลังเป็นดอกเลยครับ กำลังติดดอกสวยเลย ดูครับ ดู ดูนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ที่เขาเกิดริมรั้วครับ ที่เขาเกิดริมรั้วนะ นี่ครับ ต้นเล็กมาก แต่เขาติดดอกแล้วครับ อันนี้ติดลูกแล้ว ต้นดอมากๆเลย ต้นเล็กมาก ดูครับ ติดลูกเล็กๆแล้ว อันนี้คือเขาเกิดเองนะครับ ตามธรรมชาติของเขา เมล็ดที่ร่วงลงเขาก็เกิดขึ้นเอง ต้นอื่นๆยังไม่งอก ต้นอื่นๆ ก็ยังไม่งอก เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอฝนมาอีกรอบหนึ่ง นี่ครับเมล็ดที่เขาแห้งแล้ว เดี๋ยวจะเก็บลงเพาะ ลากันไปด้วยบรรยากาศ ต้นพญาเล็บครุฑนะครับ ต้นพญาเล็บครุฑต้นนี้ ต้นเขาเอียงหาแดดนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ใต้หลังคา ลากันไปด้วยบรรยากาศตอนค่ำๆ นะครับ เขาชอบแดดจัดๆ นะครับ เขาชอบแดดจัดๆ ชอบพวกปุ๋ยมูลสัตว์นะครับ ขี้วัวอย่างนี้นะครับ อันนี้คือต้นที่เขาสมบูรณ์เต็มที่นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ